大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ช่อง keedkian ก็มาเขียนอักษรภาษาจีนให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ เป็นคลิปต่อเนื่องนะคะ ที่เขียนเกี่ยวกับภาษาจีนที่เรียงตามพยัญชนะนะคะ หรือตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ออกตัว A ไปนะคะ ก็แชร์ไปทั้งหมด 12 คำนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ตั้งใจจะแชร์วันละ 10 คำ 10 คำนะคะ แล้วก็ความยาวของคลิปนะคะ ก็จะมากน้อยนะคะ ต่างกันตามจำนวนความยากของคำศัพท์ แล้วก็จำนวนขีดนะคะ และวันนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็เป็นคำศัพท์ที่ทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ เป็นคำศัพท์พื้นฐานนะคะ ถ้าใครแบบรู้ชุดคำศัพท์ 10 คำนี้นะคะ ก็เลื่อนผ่านก็ได้นะคะ จะไม่ดูก็ได้ หรือถ้าชอบดูเห็นลำดับการขีดนะคะ 笔顺ก็สามารถดูได้นะคะ ถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็รบกวนนะคะ กดไลค์นะคะ คอมเมนต์ แชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นเพื่อนกันกับช่อง keedkian นะคะ ก็ช่อง keedkian ก็พยายามมาแชร์คำศัพท์อย่างนี้ทุกๆวันนะคะ เป็นสไตล์การจำคำศัพท์ของช่อง keedkian เองนะคะ แล้วก็อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็มาดูคลิปการเขียนอักษรจีนกันยาวๆเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ก็ในหมวดของตัว B นะคะ คำว่า 爸爸 นะคะ 爸爸 ตัวที่สองนี้ไม่ใส่วรรณยุกต์กำกับนะคะ 爸爸 แล้วก็คำต่อมานะคะ 杯子 นะคะ 杯子 แปลว่าแก้วหรือถ้วยนะคะ คำที่3นะคะ เป่จิงนะคะ เป่จิงก็คือปักกิ่งนะคะ ก็เขาเป็นชื่อเฉพาะนะคะ ก็ต้องเขียนตัว B ตัวใหญ่นะคะ เป่จิง คำที่4นะคะ คำว่าเปิ่นนะคะ เปิ่น เปิ่นที่แปลว่าสมุดนะคะ เล่มหรือฉบับนะคะ ก็เป็นคำลักษณะนามได้ด้วยนะคะ เปิ่น นี้อาจจะลากยาวนิดนึงนะคะ จะได้สวยเนาะ เปิ่น เสียง3นะคะ ต่อมานะคะ ตัวที่5นะคะ ปูเคอร์ฉีนะคะ ปูเคอร์ฉีแปลว่าไม่ต้องเกรงใจนะคะ คำนี้ยังชุดคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่ยังไม่ยากมากนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะคุ้นนะคะ ปุเคอร์ชินะคะ แล้วก็ ตัวที่6นะคะของคลิปนี้นะคะ คือคำว่าปู้นะคะ ปู้แปลว่าไม่นะคะ ปู้ เป็นคำปฏิเสธนะคะ เขามี4ขีดนะคะ แล้วก็คำที่ 7 นะคะ คือคำว่า ปะนะคะ ปะ ปะ แปลว่าเถอะหรือเถิดนะคะ เป็นคำเสริมน้ำเสียงนะคะ เอาวางไว้ท้ายประโยคนะคะ ปะ แล้วก็นะคะ คำที่ 8 นะคะ คำที่ 8 ของคลิปนี้นะคะ วันนี้คลิปวันนี้อาจจะใช้เวลานิดเดียวนะคะ ไม่นานนะคะ คือคำว่าป๋ายนะคะ ที่แปลว่าขาวนะคะ ป๋าย เขียนไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วก็คำที่ 9 นะคะ คำที่ 9 คำว่า ป่ายนะคะ ป่ายที่แปลว่าร้อยนะคะ ร้อยหรือ 100 นะคะ อีป่ายนะคะ เสียง 3 นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ วันนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้คือคำว่า ปังจู้นะคะ ปังจู้แปลว่าช่วยเหลือหรือความช่วยเหลือนะคะ เขียนครบแล้วนะคะ แต่ว่ามีต่อยอดให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะ เป็นจุดสังเกตเล็กๆนะคะ คือตัวนี้นะคะ ใช้ดินสอ ตัวนี้นะคะ คือเราเองเราก็มาสังเกตว่าบางครั้งนะคะ เราจะจำลำดับการขีดนะคะ ผิดนะคะ เพราะมันจะคล้ายกับตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเคยเห็นตัวนี้ไหม ตัวลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะขีดไม่เหมือนกันแต่เขามีความคล้ายกันนะคะ จำไม่ได้ว่าเขาอยู่ในคำว่าอะไรเดี๋ยวหาให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่งนะคะ คือเรามาสังเกตเองเพราะว่าเราเห็นแล้วมันคือเราขีดผิดนะคะทุกคน มันก็เลยทำให้เราแบบสับสนอะไรเงี้ยค่ะ คือมันอยู่ในคำว่าเออที่แปลว่าหูนะคะ ตัวนี้ คือถ้าคำว่าปังจู้เนี่ยเส้นขีดของเขาอะค่ะจะมีความต่างนิดนึง คือเส้นข้างหน้านะคะ เส้นข้างหน้าเขาจะขีดเส้นสู้ข้างหน้าลงมาก่อนนะคะ แล้วก็จะยาวกว่าสู้ด้านหลังเส้นด้านหลังนะคะ อันนี้ขยายตัวนี้นะ แล้วมันก็จะสั้นๆแบบนี้นะคะ ตัดด้วยเส้นเหิง2ขีดเหมือนกันตรงกลางนะคะ แล้วก็เส้นถี่ขึ้นนะคะ แบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ เขาจะขีดเหิงก่อนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นสู้ด้านหน้าสั้น แล้วก็เส้นสู้ด้านหลังยาวนะคะ ขีดเส้นเหิงตรงกลาง2เส้นเช่นเดียวกัน แล้วก็เส้นถี่ปัดขึ้นนะคะ อันนี้คือความต่างนะคะ เราก็เอามาแชร์กับทุกคนเพราะว่าเราขีดผิดนะคะ เราจำผิด ทีนี้พอมันจับจุดได้แล้วค่ะ จับจุดได้แล้วว่าอ๋อมันต่างกันแบบนี้นะคะ ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยเผื่อเป็นประโยชน์นะคะ จะได้จำลำดับการขีดได้ถูกต้อง แล้วก็มันจะทำให้เราเขียนภาษาจีนได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราเห็นส่วนประกอบ ถ้าเห็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งจะอยู่ในคำว่าจุ้ยนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเนาะคำว่าจุ้ยมันจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ เขาจะมีตัวส่วนประกอบที่คือตัวรื่ออยู่ข้างบน แล้วขีดเส้นเหิงยาวนะคะ แต่อันนี้เส้นเหิงเขาสั้นเนาะเขาจะขีดแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ปัดขึ้น จุ้ยที่แปลว่าที่สุดนะคะ จุ้ยฮาวอะไรเงี้ยดีที่สุดนะคะ จุ้ยฮาวชื่ออร่อยที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะอันนี้คือจุดสังเกตนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ช่อง keedkian เจอเองนะคะ แล้วก็เอามาแชร์กับทุกคนด้วยนะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์เนาะในการเขียนอักษรจีนทำให้แบบเราเขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จบคลิปกันด้วยคำศัพท์ที่ไม่ยากมากนะคะ แล้วก็มีเทคนิคเสริมให้ท้ายคลิปนิดหน่อยนะคะคลิปหน้านะคะ เราก็ยังจะต่อกันด้วยตัว B นะ แต่ว่าคำศัพท์จะยากขึ้น เพราะว่าขีดเขาก็ยากขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะคะ เราก็มาจำศัพท์วันละ10คำกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใจเจียน